นี่จะเป็นไม้ ยกสูงนะครับพี่น้องหลังคายกสูง ทางขึ้นครับ บันได ขึ้นมาครับ นี่ครับ เป็น อาคารไม้ทางพุ้นนี่ยาวไปทางพุ้นแต่ว่าตัวนี้ปิดครับ จะเป็นอาคารไม้นะครับแล้วก็เฮ็ด ทางยาง ครับสวัสดีพี่น้องป้องป่ายสุขุสุขคนครับ นี่คือ พิพิธภัณฑ์นะครับจังหวัดนนท์นะครับหรือว่าศาลากลาง เก่าจังหวัดนนทบุรีนะครับ เป็นไม้สัก นะครับไม้สักทั้งหลังนะครับพี่น้องเป็นศาลากลางเก่านะครับ เป็นอาคารโบราณโบราณ เป็นอาคารเก่านะครับไม้สักทั้งหลัง สวยงามพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาเลาะส้มเบิ้งครับ นี่ครับ เป็นศาลากลางเก่านะครับ โมนี้ก็ยังเคยเป็น มหาลัย มหาไทยนะครับ แล้วก็เลยเอามาเป็น ศาลากลางจังหวัด นนทบุรีนะครับ แล้วก็มีพิพิธภัณฑ์ จังหวัดนนท์อยู่นี่ครับนี่ฮะโซนนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์ เดี๋ยวจะพาขึ้นเลาะส้มครับ นะครับนี่ก็คือบริเวณ ด้านนอกนะครับด้านล่างนะ พื้นที่นะครับแต่ก่อน เดี๋ยวจะพาย่างเลาะส้มภาพบรรยากาศโดยรอบก่อนนะครับ จะเป็นอาคารไม้นะครับแล้วก็เฮ็ด ทางยาง เชื่อมต่อกันนะครับ ซึ่งจะ เป็น บางอาคารกับผุพังไปตามกาลเวลานะครับ นี่ครับ พี่น้องครับ ซึ่งเป็นภาพที่คลาสสิกขนาดพี่น้องครับ จะเป็นที่จอดรถ เป็นของเทศบาลนะครับตัวนี้ นี่ครับโซนนี้ก็จะเป็นบ้องจอดรถหมดแล้วครับพี่น้องครับ ไว้สำหรับ เป็นลานจอดรถนะครับ แต่ว่าบริเวณอาคารนี้ โซนนี้จะปิดนะครับเพราะว่าผุพังไปตามกาลเวลานะครับ แต่ยังแต่ยังเป็น อาคารที่คลาสสิกขนาดพี่น้องครับ นี่ครับด้านนอกนี่ก็จะล้มลื่นขนาดพี่น้องครับ มันจะปลูกต้นหมอกต้นไม้ไว้นะครับ ผมนะครับ แต่โซนนี้นี่คือ ปิดตายไว้แล้วครับ ผุพังไม่สามารถจะขึ้นได้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นทางเสริมนะครับตัวนี้ เสริมอ้อมไปเลยครับแต่ว่าโซนนี้จะเป็นโรงเรียนอนุบาลนนทบุรีไปแล้วครับ แต่โซนไหนที่มันยังใช้การไม่ได้ก็คือปิดไว้นะครับ นี่ครับ โซนนี้จะเป็นบ้องจอดรถทั้งหมดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่คือศาลากลางเก่าจังหวัดนนทบุรีนะครับ ซึ่งยังคง คลาสสิกขนาดพี่น้องครับ เป็นไม้ซักทั้งหลังนะครับ สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าไปได้พี่น้องครับ เดี๋ยวขึ้นไป ย่างส้มทั้งทึ่งได้ครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องเขาขึ้นย่างส้ม นี่ครับ ศูนย์การเรียนรู้ประวัติศาสตร์วัฒนธรรม ภูมิปัญญาท้องถิ่นจังหวัดนนท์นะครับ ตรงนี้จะเป็นทางขึ้นนะพี่น้อง ต้องถอดรองเท้าก่อน นี่ครับนี่ก็คือ เวลาทำการนะครับ วันจันทร์ถึงศุกร์เก้านาฬิกาถึงสิบเจ็ดวันเสาร์อาทิตย์นะครับจะเลิกสิบนาฬิกาถึงสิบแปดนะครับ เอา ห้าม นี่ครับบริเวณด้าน ข้างในนะครับ ที่โซนที่เขาจัดเธอขึ้นมาส้มใดนะครับ นี่จะเป็นไม้ ยกสูงนะครับพี่น้องหลังคายกสูง ไม้ซักทั้งหลังครับ พื้นก็จะเป็นไม้ ทางเขาพิพิธภัณฑ์นะครับ ย้อนจะเป็นเครื่องปั้นดินเผา ชั้นล่างนะครับ ชั้นบนนี่จะเป็น พิพิธภัณฑ์ ด้านในจะไม่สามารถถ่ายภาพได้นะครับ นี่ทางขึ้นครับบันได นี่ครับ บันไดทางขึ้นพี่น้องครับ มีนาเสือเลยพี่น้องเลย สุดยอดครับไม้ซักทั้งหลังเลย โซนนี้ยังขึ้นยังสามารถที่จะขึ้นได้นะครับ ขึ้นมาชมข้างบนครับ โอ้คลาสสิกขนาดเลยครับพี่น้องครับ สุดยอดครับ ขึ้นมากครับ นี่ครับ เป็น อาคารไม้ทั้งคุณนี่ยาวไปทั้งคุณแต่ว่าตัวนี้ปิดครับ ตรงนี้ปิด เราสามารถย้างได้มาประมาณนี้ครับ ยกสูงละ หลังคานี่ก็คือ เพื่ออากาศโล่งครับ สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์นะครับ มุมสูงเห็นแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับ วิวทิวทัศน์พี่น้องครับ สุดยอดเลยครับ ร่มนี่ก็ระบายดีขนาดเลยครับไม่ร้อนพี่น้อง นี่ทางตรงนี้เพิ่นจะสามารถ ขึ้นมาได้ครับ นี่ครับ สุดคลาสสิกเลยครับ นี่ครับ ไม้สักทั้งหลัง มีท่าเรือ ท่าเรือนนท์นะครับทางคุณ นี่คือ โซนนี้ก็คือ มันปิดไว้นะครับนี่ เราไม่สามารถเดินผ่านได้นะครับ ปิดไว้ เป็นภาพที่คลาสสิกขนาดครับ ยกสูงเพื่ออากาศระบายได้ดีขนาดแล้วพี่น้องครับเป็นทรงยุโรปนะครับ ผสมไทย นี่ครับ โอ้สวยงามพี่น้องเลยคลาสสิก นะครับ มองไปทางพ้นก็เป็นวิวทิวทัศน์แม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นวิวที่สวยงามขนาดครับ ที่นี่ก็จะเป็นพิพิธภัณฑ์ครับ เพิ่นไม่สามารถให้ถ่ายรูปได้ครับใครก็เลยไม่ได้เข้าไปนะครับพี่น้องครับ ก็จะประมาณนี้นะครับพี่น้องครับพาพี่น้องเข้ามา ขึ้นมาส้ม อาคารเก่านะฮะ นี่พี่น้องครับ จะมีร้านค้าร้านขายก็มีพี่น้องเลยแต่จะประมาณนี้นะครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังอกแรงใจในการทำคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม